รวมบัญชีเงินฝากดอกเบี้ยสูงจากหลากหลายสถาบันทางการเงินอัตราดอกเบี้ยตั้งแต่นะครับ 1.5% ไปจนถึงสูงสุด 2.3% ต่อปี แล้วก็พิเศษสุดกับสลากออมทรัพย์ธกส.ชุดมังกรหยก ห้ามพลาดเด็ดขาดฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดทั้งหมดกัน ธนาคาร Land and House นะครับออกแคมเปญเปิดบัญชีเงินฝากประจำพิเศษ 7 เดือน ให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 1.5% ต่อปีนะครับ โดยแคมเปญนี้นะพ่วงมากับแคมเปญ 5 เดือนเนาะอัตราดอกเบี้ย 1.45% นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาทำความรู้จักตัว 7 เดือนกันก่อนนะครับ สำหรับลูกค้าใหม่นะครับมีผลตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2568 หรือจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงสำหรับลูกค้าใหม่บุคคลธรรมดาเท่านั้นฝากขั้นต่ำ 100,000 บาทและทำรายการฝากให้แล้วเสร็จภายในระยะเวลาที่กำหนดนะครับอัตราดอกเบี้ยเป็นไปตามเงื่อนไขที่กำหนดเอาไว้ รายละเอียดแคมเปญบัญชีเงินฝาก ประจำพิเศษ 7 เดือนให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 1.5% ต่อปีนะครับ 1. สำหรับลูกค้าบุคคลธรรมดาที่เป็นลูกค้าใหม่ของธนาคารซึ่งไม่เคยมีบัญชีเงินฝากหรือผลิตภัณฑ์ใดๆกับธนาคารมาก่อนหรือลูกค้าที่เคยมีผลิตภัณฑ์กับธนาคารแต่ณปัจจุบันยังไม่มีผลิตภัณฑ์ใดๆกับธนาคารเป็นไปตามเงื่อนไข 2. ลูกค้าเปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ก่อนการเปิดบัญชีเงินฝากประจำนะเพื่อใช้เป็นบัญชีคู่โอนเนาะ 3. สำหรับช่องทาง ต้องเปิดบัญชีเงินฝากประจำพิเศษภายในวันเดียวกันหรือให้แล้วเสร็จภายใน 1 เดือนหลังจากเปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ 4. สำหรับช่องทางโมบายแบงกิ้งลูกค้าสามารถเปิดบัญชีเงินฝาก ประจำพิเศษได้ในวันถัดไปหรือให้แล้วเสร็จภายใน 1 เดือนหลังจากเปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ 5. ฝากเงินได้เพียงครั้งเดียวณวันที่เปิดบัญชีเงินฝากประจำพิเศษโดยฝากขั้นต่ำ 100,000 บาทและสูงสุดไม่เกิน 10 ล้านบาทต่อคนต่อบัญชี 6. ธนาคารจ่ายดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดพร้อมหักภาษีณที่จ่ายตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากร 7. กำหนดเงินฝากคงเหลือไม่ต่ำกว่า 100,000 บาทและลูกค้าไม่สามารถทำรายการถอนหรือโอนจนทำให้ยอดต่ำกว่า 100,000 บาทยกเว้นกรณีทำรายการถอนเพื่อปิดบัญชีเท่านั้น 8. เงื่อนไขการถอนเงินก่อนครบกำหนด ฝากไม่ถึง 3 เดือนธนาคารไม่จ่ายดอกเบี้ยฝากตั้งแต่ 3 เดือนขึ้นไปแต่ไม่ครบกำหนดระยะเวลาการฝากธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยตามระยะเวลาที่ฝากไว้จริงในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประเภทบัญชีออมทรัพย์ ที่ประกาศใช้ณวันที่รับบัญชี วันที่รับฝากสำหรับลูกค้าประเภทเดียวกันและหักภาษีณที่จ่าย 9. เงินฝากเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากสำหรับเงินฝากประจำพิเศษแบบมีสมุดคู่ฝากธนาคารจะทำการฝากอัตโนมัติให้ตามระยะเวลาการฝากเดิมตามประเภทของลูกค้าโดยได้รับอัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขณขณะนั้น เมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากเงินสำหรับเงินฝากประจำพิเศษแบบใบรับฝากธนาคารจะไม่รับฝากต่ออัตโนมัติผู้ฝากจะต้องติดต่อธนาคารเพื่อดำเนินการเปลี่ยนแปลงประเภท เงินฝากเท่าใหม่เท่านั้น เมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากเงินสำหรับเงินฝากประจำพิเศษแบบไม่มีสมุดคู่ฝากธนาคารจะทำการฝากอัตโนมัติให้เป็นระยะเวลาการฝาก 12 เดือนตามประเภทลูกค้าโดยได้รับอัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขตามที่ธนาคารประกาศณขณะนั้น ข้อมูลมีผลนะครับวันที่ 1 กันยายน 2568 เป็นต้นไปหรือจนกว่าจะเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขและ การให้บริการต่างๆนะครับเพราะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดนะ ธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับออกแคมเปญเงินฝากประจำดอกเบี้ยสูงปลอดภาษี 24 เดือนและ 36 เดือนให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 1.9% ต่อปี จุดเด่นของแคมเปญเงินฝากประจำปลอดภาษีนะครับดอกเบี้ยสูง เงินฝากประจำปลอดภาษี ดอกเบี้ยสูงถึง 1.9% ฝากขั้นต่ำเพียงแค่ 500 บาทและมีบริการสะดวกตั้งโอนอัตโนมัติผ่านกรุงศรีแอปเพื่อป้องกันการลืมฝากในบางเดือนนะครับ แล้วก็รับฟรีหากฝากนะครับ หากฝากในวันนี้นะรับฟรี Starbucks e-coupon มูลค่า 200 บาท เพียงฝากเริ่มต้นเพียงเดือนละ 500 บาทนะครับแคมเปญนี้จนอยู่ถึง 31 ธันวาคม 2568 นะครับ รายละเอียดแคมเปญเงินฝากประจำดอกเบี้ยสูงปลอดภาษี 24 เดือนและ 36 เดือนนะครับ โดยง่ายๆฝากเงินจำนวนเท่ากันทุกเดือนนะครับ ที่เปิดบัญชีเงินฝาก ฝาก 1 ครั้งระยะเวลาการฝากนะครับเลือกได้ 24 เดือนหรือ 36 เดือนแต่ต้องฝากประจำทุกเดือนนะสำหรับบุคคลธรรมดาเริ่มต้นฝากเพียงเดือนละ 500 บาท สูงสุดนะครับสำหรับเงินฝากประจำปลอดภาษี 24 เดือนสูงสุดไม่เกิน 25,000 บาทสำหรับเงินฝากประจำปลอดภาษี 36 เดือนสูงสุดฝากได้ไม่เกิน 16,000 บาทต่อเดือน ดอกเบี้ยที่ได้รับจะไม่เสียภาษี เพิ่มความสะดวกสบายในการฝากเงินด้วยการโอนเงินล่วงหน้าผ่านกรุงศรีแอปหรือบริการโอนเงินระหว่างบัญชีเงินฝากง่ายๆนะครับ ผ่อนผันการขาดฝากไม่เกิน 2 งวดตลอดระยะเวลาการฝาก อัตราดอกเบี้ยนะครับอัตราดอกเบี้ยสำหรับเงินฝากประจำปลอดภาษี 24 เดือนอัตราดอกเบี้ย 1.9% สำหรับเงินฝากประจำปลอดภาษี 36 เดือนอัตราดอกเบี้ย 1.6% นะครับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำปลอดภาษี 24 เดือนเท่ากับเงินฝากประจำ 24 เดือนบวกกับอีก 0.8% นะครับแล้วก็อัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำปลอดภาษี 36 เดือนเท่ากับเงิน ฝากประจำ 36 เดือนบวก เพิ่ม 0.5% นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูวิธีการตั้งขั้นตอนโอนเงินล่วงหน้าผ่านกรุงศรีแอปกันนะครับ ธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะครับออกแคมเปญบัญชีเงินฝากประจำปลอดภาษี KKP Tax Free ให้อัตราดอกเบี้ยสูงสุดที่ 2.3% ต่อปีนะครับ ออมต่อเนื่องสร้างวินัยทางการออมห้ามพลาดเด็ดขาด ธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะครับออกแคมเปญเงินฝากประจำปลอดภาษีนะครับจุดเด่นก็คือเลือกออมได้ตามใจแบบ 24 เดือนหรือแบบ 36 เดือน รับดอกเบี้ยเต็มจำนวนนะครับไม่หักภาษีดอกเบี้ยหน้าที่จ่ายเพราะเป็น KKP Tax Free SMS ช่วยเตือนไม่พลาดการออมในแต่ละครั้งเริ่มต้นการออมเพียงเดือนละ 500 บาท เปิดบัญชีได้ที่ธนาคารเกียรตินาคินภัทรทุกสาขาหรือผ่านแอปพลิเคชัน KKP Mobile เดี๋ยวเราไปดู รายละเอียดเพิ่มเติมกัน เงื่อนไขของผลิตภัณฑ์นะครับ 1. ให้บริการทั้งในรูปแบบของสมุดคู่ฝากนะครับ KKP Tax Free หรือแบบไม่มีสมุดคู่ฝาก KKP e-Tax Free นะครับ 2. ผู้ฝาก 1 รายสามารถเปิดบัญชีเงินฝากประจำปลอดภาษีนะครับทุกระยะเวลาฝากเพียง 1 บัญชีเท่านั้นนับรวมนะครับทุกธนาคาร 3. ผู้ฝากจะต้องมีบัญชีออมทรัพย์นะครับของธนาคารเพื่อใช้ในการรับดอกเบี้ยและยินยอมให้ธนาคารหักเงินจากบัญชีดังกล่าวเพื่อฝากเข้าบัญชีเงินฝากประจำปลอดภาษีในทุกเดือนจนครบระยะเวลาการฝากโดยชื่อบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ต้องตรงกับชื่อบัญชีเงินฝากประจำปลอดภาษีนั่นเองนะครับเพราะว่าตัวแคมเปญตัวนี้มันจะเป็นแคมเปญต้องฝากประจำนะครับฝากประจำคือฝากทุกๆเดือนเท่ากันทุกๆเดือนเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับจนครบตามกำหนดระยะเวลาการฝากนะครับ 4 นะการฝากเงินติดต่อกันทุกครั้งนะครับเดือนละ 1 ครั้งโดยยอดเงินฝากจะเป็นยอดที่เท่ากันนะครับกับยอดเงินฝากในครั้งแรกอย่างเช่นระยะเวลาการฝาก 24 เดือนเปิดบัญชีขั้นต่ำ 500 บาทสูงสุดไม่เกิน 25,000 บาทต่อเดือนระยะเวลาการฝาก 36 เดือนนะครับเปิดบัญชีขั้นต่ำ 500 บาทสูงสุดไม่เกิน 16,500 บาทต่อเดือนการที่บอกว่าเท่ากันทุกเดือนคืออย่างเช่นคุณฝากเดือนละ 500 บาทคุณก็ต้องฝาก 500 บาทเป็นระยะเวลาเท่ากับที่เราเลือกไว้อย่างเช่นเลือก 24 เดือนก็ 500 บาททุกๆเดือนไปจน 24 เดือนฝาก 36 เดือนก็ฝาก 500 บาทเท่ากันทุกเดือนไปจน 36 เดือนนั่นเองนะครับ 5 กรณีผู้ฝากขาดฝากมากกว่า 2 ครั้งขึ้นไปหรือทำรายการถอนเงินก่อนครบกำหนดระยะเวลาการฝากธนาคารจะดำเนินการปิดบัญชีและโอนเงินฝากและดอกเบี้ยรับนะครับถ้ามีเข้าบัญชีเงินฝากออมทรัพย์คู่โอนตามเงื่อนไขของธนาคาร 6 ตลอดระยะเวลาการฝากผู้ฝากจะไม่สามารถถอนเงินฝากดังกล่าวได้เว้นแต่เป็นการถอนเพื่อปิดบัญชีเท่านั้นนะครับนะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเปิดบัญชีนะครับผ่าน KKP e-Tax Free นะครับกันนะ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับ ยังคงเปิดจัดจำหน่ายสลากออมทรัพย์ธกส.ชุดมังกรหยกฝาก100ลุ้น10ล้านบาทในทุกๆเดือนนะครับแล้วก็รางวัลพิเศษแบบเสี่ยงหมวดมี16รางวัลนะครับยังคง ให้คุณได้ลุ้นอยู่นะในเดือนกันยายนลุ้น2รางวัลนะครับรางวัลละ1ล้านบาทจำนวน2รางวัลด้วยกันห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดสลากออมทรัพย์ธกส.ชุดมังกรหยกนะครับผู้มีสิทธิ์ฝากบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่7ปีบริบูรณ์ขึ้นไปมีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยกลุ่มนิติบุคคลนิติบุคคลส่วนราชการที่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยทุกประเภทการรับฝากนะครับรับฝากหน่วยละ100บาทผ่านแอปพลิเคชัน BAAC Mobile หรือเคาน์เตอร์ธนาคารตั้งแต่วันที่17พฤษภาคม2568เป็นต้นไปอายุการรับฝาก2ปีครบกำหนดแบบวันชนวันนับตั้งแต่วันที่ฝากอัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขในการจ่ายอัตราดอกเบี้ยผู้ที่ฝากถึงวันครบกำหนดระยะเวลาการฝาก2ปีจะได้รับอัตราดอกเบี้ย 0. หน่วยละ 0.4 บาทนะครับคิดเป็นอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.2 ต่อปีโดยธนาคารธกส.จะทำการโอนเงินต้นและดอกเบี้ยเข้าบัญชีออมทรัพย์คู่โอนของลูกค้าให้อัตโนมัติผู้ฝากไม่ครบ3เดือนธนาคารจะคิดค่าธรรมเนียมการถอนจากมูลค่าสลาก2บาทต่อหน่วยถอนคืนได้98บาทต่อหน่วยผู้ที่ถอนคืนก่อนครบกำหนดจะไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ยจำนวนรางวัลและเงินรางวัลต่อครั้งนะครับประกอบไปด้วยเงินรางวัลต่องวดมีจำนวนสูงสุดรวมนะครับ 2,101,402 รางวัลเป็นเงินรางวัลสูงสุดนะครับ 96,990,000 บาทโดยประกอบไปด้วยรางวัลที่1เสี่ยงหมวดจำนวน1รางวัลรางวัลละ10ล้านบาทรางวัลที่1ต่างหมวดจำนวน99รางวัลรางวัลละ 10,000 บาทรางวัลที่2หมุน3ครั้งนะครับจำนวนรางวัลจำนวน300รางวัลรางวัลละ 5,000 บาทรางวัลที่3หมุน10ครั้งจำนวน 1,000 รางวัลรางวัลละ 2,500 บาทรางวัลเลขท้าย4ตัวหมุน1ครั้งจำนวน 100,000 รางวัลรางวัลละ600บาทรางวัลเลขท้าย3ตัวหมุน2ครั้ง จำนวน2ล้านนะครับรางวัลรางวัลละ10รางวัลละ10บาทรางวัลพิเศษเสี่ยงหมวดมี16รางวัลด้วยกันรางวัลละ1ล้านบาทนะครับโดยจะจับนะครับครั้งละ2รางวัลนะครับรางวัลละ1ล้านบาทโดยจับในปี 2568 ในเดือนมิถุนายนกันยายนและธันวาคมปี 2569 เดือนมีนาคมมิถุนายนกันยายนธันวาคมและปี 2570 ในเดือนมีนาคมนะครับนะรางวัลพิเศษห้ามพลาดเด็ดขาดนะเพราะนั้นใครนะครับสนใจอยากจะฝากนะครับอยากจะฝากจะออมในรูปแบบของสลากออมทรัพย์ธกส.ก็ห้ามพลาดการออกรางวัลออกรางวัลวันที่ 16 ของทุกเดือนยกเว้นเดือนมกราคมจะออกรางวัลวันที่ 17 ของทุกปีออกรางวัลครั้งแรกวันที่ 16 มิถุนายน 2568 รางวัลที่ 1 ธนาคารจะใช้วิธีการเสี่ยงหมวดจากจำนวนหมวดสลากทั้งหมด 100 หมวด ตลอดระยะเวลาการออกรางวัลสลากออมทรัพย์ธกส.ชุดมังกรหยกและรางวัลพิเศษธนาคารจะใช้วิธีการเสี่ยงหมวดเฉพาะหมวดที่รับฝากได้และยังไม่ครบอายุการรับฝากนะนั่นเองทำให้ไอ้รางวัลพิเศษเนี่ยยังไงก็มีคนถูกนะครับยังไงก็มีคนสิทธิ์การจับรางวัลผู้ที่ฝากภายในวันที่15ของเดือนจะมีสิทธิ์ตรวจรางวัลในเดือนนั้นๆโดยสลากแต่ละหน่วยนะครับจะมีสิทธิ์ตรวจรางวัล24ครั้ง24งวดด้วยกันนะครับ การออกรางวัลจะออกรางวัลถ่ายทอดสดการออกรางวัลผ่าน Facebook Fanpage ธกส.นะครับ YouTube นะ BAAC Thailand แล้วก็ตรวจสอบผลการออกรางวัลผ่านธนาคารผ่านเว็บไซต์ของธนาคาร www.baac.or.th นะครับหรือแอปพลิเคชัน BAAC Mobile นั่นเองนะครับเงื่อนไขการเปิดรับฝากนะครับเปิดรับฝากทุกวันยกเว้นวันที่ธนาคารออกรางวัลบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีดอกเบี้ยเงินฝากและเงินรางวัลนิติบุคคลหักภาษีหน้าที่จ่ายตามประกาศของกรมสรรพากรผู้ที่ฝากผ่านแอปพลิเคชัน BAAC Mobile สามารถขอออกบัตรสลากออมทรัพย์ได้ที่เคาน์เตอร์ธนาคารทุกสาขาโดยธนาคารจะคิดค่าธรรมเนียมสำหรับการขอออกบัตรสลากออมทรัพย์ฉบับละ 20 บาทการโอนกรรมสิทธิ์สลากออมทรัพย์ชนิดระบุชื่อผู้ฝากต้องดำเนินการโอนกรรมสิทธิ์ด้วยตนเองที่ธนาคารเท่านั้นไม่สามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ด้วยการส่งมอบมีค่าธรรมเนียมในการออกบัตรสลากออมทรัพย์ ฉบับละ 50 บาทและผู้โอนกรรมสิทธิ์สลากออมทรัพย์ตั้งแต่ผู้ทรงคนที่2ต้องเสียภาษีร้อยละ 15 ของดอกเบี้ย สลากออมทรัพย์เมื่อครบกำหนดกรณีผู้ฝากเสียชีวิตทายาทหรือผู้จัดการมรดกสามารถขอโอนกรรมสิทธิ์สลากออมทรัพย์เป็นชื่อของทายาทหรือผู้จัดการมรดกได้โดยไม่ต้องเสียภาษีดอกเบี้ยนะครับเพราะไม่ถือว่าเป็นผู้ทรงคนที่2นั่นเอง ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารธกส.มาณที่นี้สามารถสอบถาม 025550555